คงปฏิเสธไม่ได้ว่า ทุกวันนี้โลกทั้งใบถูกเชื่อมกันด้วยเทคโนโลยีสื่อสาร ที่ทำให้การส่งต่อวัฒนธรรมจากที่หนึ่งมายังอีกที่หนึ่งเกิดขึ้นได้ในชั่วพริบตา โดยเฉพาะอย่างยิ่งวัฒนธรรมด้านการสร้างความบันเทิง อย่างเช่นการเต้นแบบบีบอยหนึ่งในวัฒนธรรมจากทวีปอเมริกา ที่ลูกหลานย่าโมรับเข้ามา และรวมตัวกันเป็นกลุ่มเต้นบีบอยในชื่อโคราชการเต้นค่ะ โคราชการเต้นคือกลุ่มเยาวชนที่รับวัฒนธรรมฮิปฮอป การเต้นบีบอย และการเต้นประเภทอื่นๆ จากฝั่งทวีปอเมริกา มานานมากกว่า 10 ปี ส่งต่อกันรุ่นสู่รุ่น เชื่อมกันด้วยความชอบการเต้นฮิปฮอป เป็นพลังรวมตัวกันเป็นกลุ่มบีบอยโคราช รวมกันกับเพื่อนๆฮิปฮอปกลุ่มอื่นๆ จนเป็นส่วนหนึ่งในการจัดงานศิลปะร่วมสมัยในระดับนานาชาติที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย เทศกาลฮิปฮอป K-Battle ที่ร่วมกับภาครัฐและเอกชนค่ะ จากความสำเร็จนี้เองทำให้จังหวัดนครราชสีมา ได้รับการยอมรับจากนานาชาติว่าเป็นเมืองเมืองหนึ่งในโลกที่อุดมไปด้วยศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยค่ะ
ที่มาของกลุ่มโคราชการเต้นมาจากการที่เด็กในโคราชเนี่ยครับที่ชอบสิ่งเดียวกันมันคือการเต้น เต้นฮิปฮอปเต้นบีบอยมารวมตัวกันทุกเย็นซ้อมเต้นด้วยกัน จนวันหนึ่งเราจะทำทีมไปแข่ง แล้วเราก็เลยคิดว่าใช้ชื่อโคราชการเต้นดีกว่า โคราชการเต้นเนี่ยมันบอกถึงตัวตนว่าเราเป็นใคร เรามาจากไหน เรากำลังทำอะไร การทำโชว์การแข่งของผมเนี่ยบางทีผมก็จะใช้ความเป็นโคราชของผมใส่เข้าไป ทั้งในเรื่องของเพลงเรื่องการแต่งตัวเป็นเพลงโคราช ผมก็สามารถเต้นได้
เมืองแห่งยิ่งกล้าละกายากล้าวแกร่งหัวใจเข้มแข็งละดาบแกว่ง
บีบอยฮิปฮอปกับเพลงโคราชหรืออะไรที่เป็นโคราช มันดูไม่เข้ากันนะ แต่จริงๆแล้วมันคือความแตกต่างที่มันสามารถจับมารวมกันได้ครับ ศิลปะทุกแขนงเนี่ยมันสามารถไปด้วยกันได้ มหกรรมศิลปะนานาชาติที่จะจัดขึ้นที่โคราช อยากจะฝากคนโคราชเราเนี่ยแหละฮะให้เป็นเจ้าภาพที่ดี ให้เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการต้อนรับนักท่องเที่ยวต้อนรับชาวต่างชาตินะครับ